สวัสดีครับ ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับ
พี่น้อง
วันนี้อยู่บางคลองน้อยสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้มากับพรานเอครับผม คืนนี้
โอ้
มา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
หว่านแหครับมากับพรานเอหว่านแหครับ มาดูผลงานครับ ว่าจะมีตัวไหม นี่ไม่มีครับผมมาดูกันครับคืนนี้ บ้านคลองน้อยสุราษฎร์ธานีครับ อุ้ย อุ้ยชิดเรียกว่ากุ้งไหมวะ ไร
โอ้ปลาชันโอ้ปลาช่อนใช่โอ้เต็มหมดเลย
โอ้ย หลายตัวครับผมติดหลายตัวครับ ชุดนี้หลายตัวครับ โอ้ยปลาช่อนครับผม ปลาช่อนครับ ปลดก่อนครับผมปลดก่อนแบบนี้ต้องปลดก่อนครับ จับโชว์มั้ง ช่วยจับโชว์มั้งกี่ได้จุดนี้ยาตัวได้อ่ะ ยกทุ่งๆเลยจับเป็นตัวจับแค่วัว
เดี๋ยว
หลายตัวครับจุดนี้หลายตัวครับ ติดปลากระเป้าด้วยครับ ที่ย่ามาอย่างเดียวทำให้นู่ตายเลยให้ข้าวให้ได้ แบบนี้ต้องใช้เหเอ็นครับผมเพราะว่า ขยะในคลองมันเยอะครับ
ปลาเป้า
ต้องเล่นเหเอ็นครับแบบนี้
คอมเมนต์ด้วยทำอะไรกินปลาเป้า
กินเนี่ยเมาเว้ยเอาแต่
เขาทำปลาร้าอะไรเพื่อน
เวลา
เขาทำปลาร้าอีสาน อีสานเขาทำปลาร้านะจอบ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  สวยพี่น้อง
จวด
สวย
ปลดด้วยปลดด้วย มาดูดอกนี้ครับ น้ำไม่ลึกเท่าไร
เดินหน้าอย่างเดียวโอ้เดี๋ยวหน้าบ้างเจ้านี่หน้าขอดขาเลย
ข้างหน้าด้วยยัง ไปข้างหน้ายิงกว้าง
หน้าติดไม้แล้วนี่
ติดไม้ตรงนี้หน้าหลุมผลักไม้อยู่ ดึงมาได้แต่ผลักไม้ดึงมาขึ้นมา
หนักขนาด เต็มแมปไปเลย
จวด
หมด
มาดูผลงาน
มันบ่
วันนี้อยู่ผ่านเอครับผมบ้านคลองน้อยครับ ตึกตึกตักตักตรงไหม ติดไม้เหรอ ไม่ติดนะ
เวลาเอง เวลาเอง
เดินได้ อ๋อ ไม้ไม่ติด
ไม่สู้แล้ว
ฮะ
เดินนาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม้นะ
ไม่แล้วตอน ลุ้น
เอากูลาต่างข้อลาเราติด ยืดตะกันจบทีก็พอแล้ว น่าเดินเลย โอ้ยไม้ติดตีนแล้วติด โอ้ย ออกข้างเดียวข้างดิ ข้างดิโอ้มาถึงนี่อย่าที่มานี่อย่าที่มาล่างติดที่มาล่างติด ที่มาล่าง
กดพักเดียวนะพี่ ไม่สนใจ วิ่งเข้ามา
สวยๆทีนิ่งๆเอาเต็มกราฟสิ จัดเต็มดิจัดเต็มดิ การเอจัดเต็มดิ ขึ้น วัด ใจได้แบบนี้ การเอบอกมีตัวครับ
ขยะมาก
ดึงกันมาเลยมั้ง
เราเป็นไม้มั้ง
ย้ายไม้แล้ว
เดินหน้า เดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าเต็มพลัง เอาพอละ เดินหน้าเต็มพลังละ ออกเนี่ย
หามาดิ มีไหม โอ้ยไล่ใจดิ กี่วะ
ตัวสองสามโอ้สี่ห้าตัว
อุ้ย ไล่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 
ใช่เลย
ใช้ได้ใช้ได้จุดนี้ใช้ได้จุด ล่าเพี้ย
ดูน้ำกบเลยนะ ไหนไม่ขึ้นนะ
ปัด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  นี่หลายตัวครับผมหลายตัว มาดูดอกนี้แต่ว่าพรานเอบอกว่าเต็มคราบว่ะ
ภาพเลย
จวด
โอ้ยเสียงหลักขึ้นก้อนจอมกูละ
อ่ะ ไม่ขึ้นดอนนะ
ภาพเลยอ้วนล่ะ เอากระท่อมไม่ยำอย่างข้ามแม่ง กระท่อมนี่บ่ย่ามไม่ย่ามนะ
เดี๋ยวจะเอาดอนนี้ขึ้นก็ได้มาเอาขึ้นมาเดี๋ยวกูก็ให้
ฮะ
ขึ้นดอนนี้ก่อน ผู้ชมกำลังติดอยู่ ติดตามชมไปเลยเอาดอนนี้ขึ้นก่อน
อ๋อ ภาพเลยขึ้นบอลหอดจอมเลยเต็มภาพเลย
ตึกตึกตึกได้บ่อมั้งบ่อมั้งแต่ตึกตึกได้
เข้าฝูงเลยเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเต็มกำลัง
บ่ ช่างมั้งช่างให้ อาการแบบนี้
เดินหน้าเดินหน้าเต็มกำลัง
บอกว่างกัน
โอ้
มีไหม
โอ้
มีนะมีจังหวะมีนะ
ใช้ได้
บอกมั่งบอกมั่ง
เมียบดาเมียบดา
มียังไม่ได้
เอาเลย
ดันกับมือไม่ไหวดิ
ติดไม้แล้วเลยแต่ว่า
ไม่มี
ใช้ได้แล้ว
พาขึ้นมาพา
ติดลายแต่ติดไม้แล้ว
จะขึ้นมาจะขึ้นมา จะขึ้นมาได้ที่มีกี่ตัวมีด้วยบ้าง
ติดไม้แล้ว
ติดไม้ได้เหรอ
ใช้ได้แล้ว
ไม้ต้อยไปรถเจ็บรถเจ็บ
โอ้ติดไม้แล้วพี่น้องเอ้ยเจอป่าหลาย้
โอ้ย โอ ยทิศโอ้ยทิศทิศทิศย้อนขึ้นพอที่โอ้ย กาเวอร์ทิศโอ้ยทิศ โอ้ย
แต่ว่าติดไม้โอ้
โอ้ยแต่โอ้ไปดูเท้าได้ทิศเอาเวียงขึ้นบนไม้ไว้ขึ้นบนนะ จุดนี้ดาวกับ30ครับ
แต่ว่าติดไม้แล้วฟ้า
โอ้ยทิศเวียงขึ้นบนเวียงผ่อนผ่อนเวียงขึ้นไปเวียงบน
โล่เลย
เดี๋ยวถอดรถติดแล้ว จุดนี้เยอะครับผมจุดนี้เยอะ
โอ้พี่น้องเอ้
เยอะๆขึ้นมาเยอะๆขึ้นมาเยอะมาเลยเยอะ
ย บาทเดียวบาทเดียว
จุดนี้ บาทเดียวครับ 30 กว่าครับผม
ทีเดียว เสียวทั้งหมู่บ้าน
ตัวสวยๆครับตัวสวยวันนี้เราไม่ได้มาหากุ้งนะ
บาทเดียวเสียวทั้งหมู่บ้าน
เรามา หว่านหาปลาครับเพราะว่าน้ำในคลองมันแห้งครับผมน้ำน้อยคืนนี้ครับ อยู่กับพรานเอครับ คืนนี้ได้ผลแล้วครับเพราะว่าน้ำสวยครับ น้ำมันเหมาะสมครับโอ้เต็มคราบครับปลดก่อนครับผม พรานเอบอกว่าถูกใจยังคืนนี้นะ เต็มคราบนะคืนนี้นะเต็มคราบพรานเอนะ ติดใจครับจุดนี้ติดใจครับผม มาดูดอกนี้ครับดอกนี้สักดอกแล้ว
สวยสวย
สวยๆเต็มคราบทิศ โอ้ยทำดีเอ้ยสวยงามสวยงาม อัดขึ้นบนหน่อยเลย มาทิศวะ อาจจะมีตัวครับผม ขึ้นบนไว้ก่อน
สวย
เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งครับผม น้ำเริ่มแห้งยิ่งแห้งยิ่งติดดีครับผม สุราษฎร์ธานีบางคลองน้อยครับคืนนี้ อยู่กับพราน ทิศเอครับ
ต้น
เสียงว่าพอได้ก้อยครับคืนนี้ เป็นพื้นมั้งทิศ มีตัวไหม
บ่ชนเลย เอาเดินหน้าเต็มพลัง
เด็ดหน้าเด็ดก่อนแล้วอ่ะ
ไม่ชนเลยว่ะ
ไม่จนเนี่ย ไม่เข้าย่อมมึง
ไม่พอฟู
เดี๋ยวหน้าเราก็พาขึ้นมา ไปลงโลโดไม่ละ
ไม่ชนเลย
เฮ้ย
ไม่ชนคือปะ
มี มันถึงมีเล็กๆน้อยๆก็เอา3-4 ตัวละ ครับคือหรอ ครับปลดปลาก่อนครับผม
เนี่ย
ต้อง3-4 ตัวนู่น
ใหญ่ๆที่
เอา
ตะกี้นั่งแม่นั่ง
งามงามไว้งามงามไว้ทิศ จวด มันต้องติดถูกดอแหละมาน้อยไม่รู้ติดถูกดอแหละ มีไหม
มันมีตัวเดียว
ดอกนี้ไม่มีนะ ไม่น่าเชื่อนะเฮ้ยตัวงั้นแล้ว
ลองตัว
สองตัวเอาก็อย่างดี โอเค แต่หน้าเต็มกำลัง มันชอบเลยมั้งก็มันคุยอย่างต่อได้ติด
ไวไฟผมอยู่แบบนี้แหละเอาพอแล้ว
จัด
ทะเลาะ
ช้าๆช่วยๆจวดนั่นแหละสวยงามทีนี้ น่าพบกันมั่ง
มาไม่มีของมาตรงนี้
อัดขึ้นไปไว้หน่อย
เป็นปุ่ม
เดี๋ยวค่อยเตง อัดขึ้นไป มีมั้งไหมตึกตึกมั้งไหม ตึกตึกมั้งไหม
โอ้
ตึกมั้งไหม อ๋อ ตึกตึกมั้งไหมหัน
มา
พรานเอมีไหมมีไหมพรานเอ
เลย แต่ว่า
อ๋อ
แต่เขาพลาดเลยแต่ว่าพอตึกๆอะ
อ๋อ มีไหมพรานเอ หาขึ้นมา
โอ้ปลาอย่างนี้อยู่สองตัวสามตัวอยู่บ่มีก็เลย
เอา ก็ยังมีครับสองสามตัวครับผม ยังเจออยู่ครับยังเจออยู่ กดปลาก่อนครับผม
โอ้สามตัวสี่ตัวอยู่เห็นมันเลยนี่ มันลากมาเลยไหม
ใช้ได้ใช้ได้ไอ้บอล
โอ้หลายตัวอยู่สี่ตัวห้าตัวดู
อ๋อ ได้ตัวอยู่ครับผม กดปลาก่อนครับ
เรื่อยเรื่อย เอาเต็มคาบเลยดอกนี้
เต็มคาบครับเฮ้ย สวยงามโอ้ยเกือบเกยโดนควายนู่นนะ ตึกตึกมึงไหม ช่วงนี้น้ำมันได้แห้งครับกลางคืนครับเพราะว่า ส่วนมากจะเป็นปลาพวกปลาขี้ขมครับผม ปลาขี้ขม เยอะครับ
โอ้ เดินหน้าเดินหน้า
พอได้กินได้อยู่ครับผมยังหาพอได้กินครับ เนี่ยของบ้านเราครับผม เป็นไงพรานเอ๋มีไหม
นี่
ตึกตึกไหม
โอ้เดี๋ยว
ตึกตึกไหม
นะ
ติดไม้เปล่า
ติดไม้แล้วโดนไม้แล้วครับ
โดนไม้ดึงขึ้นมาทีก่อน ติดไม้หน้าโดนปลามั้งไงโดนไม้ ทำดิ โดนไม้โดนปลา
เดินหน้าเลย
โดนไม้โดนปลาแหละ
โอ้ยติดไม้เยอะแยะโอ้ย ยกเลยวะ
ปลาอยู่ไหนทีเดียว
ดู
เจอ
เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
อยู่นะ หนึ่งตัวครับผ่านเอบอกว่ามีตัว โอ้ปลายไม้ต่างก้อนแหละ
หนามั้ง
น่าลองเลยลองเลยรุดเลย
เอ้า
เยอะขึ้นมาพามา ฮึโอ้โหมันทาง อุ้ย โอ้โหครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับผม
โอ้ย
โอ้ย
ลงรางลงราง
เอ อ ใช้ได้ใช้ได้เยอะขึ้นมาเลยยกให้ถึงมาเลยมั้ง จุดนี้ได้ผลครับผม ดอกนี้ก็เป็น20แล้ว นะทีนะ20นะมีนะ
ได้
จุดนี้พรานเอบอกว่า จัดหนักจัดเต็มนะ ต้องวิดน้ำเรือก่อนนะ โอ้ยเยอะกันประมาณนั้นแหละสวยงามสวยงามนั่นแหละ ทีนี้อยู่กับผมสายชนครับอีสานลั่นทุ่งใต้ครับอยู่กับพรานเอครับ ทีนี้จัดหนักจัดเต็มครับสุราษฎร์ธานีบ้านคลองน้อยครับ ช่วงน้ำไม่แห้งในคลองครับผมอยู่ในเรือครับคืนนี้
โอ้
เอาครับปลดปลาก่อนครับผมปลดปลาก่อน เอาปลาเอกบอกได้กุ้งด้วยครับจุดนี้ได้กุ้งด้วยจัดหนักครับ
ได้กุ้ง เอาไป ตัว
โอเค เอาได้เอาไปเลยไม่ต้องปลดจัดไป ชุดเมื่อกี้ครับหลายตัวครับผม ของในน้ำมันไม่แน่ไม่นอนครับผม บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ครับ มันไม่แน่ไม่นอนครับมาดูดอกนี้ครับ
โอ้สวยงามเลยมาเข้า
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับผม
มานี่ไพ่ มานี่สวยงามเลย
จัดไป จวดเอ้ยเอาโอเคพอใช้ได้
เหี้ยมันไอ้มันมาของกับไอ้พ่อไอ้
คลองเลย
สายบันไดมัน
ก็พอใช้ได้อยู่
คอยุ่น
ไปจัดไป
จำเลย สายบันได
ก็
ไม่ได้มัดเองถ้าเป็นคอไม่ได้นะ
ต้องรวมไว้ดีจังว่า เก็บไว้ดี
เป็นคอไม่ได้นะอะไรด้วยนะ
มึงต้องฝากไปเต้งมาที่ได้ใช้
คอไม่ได้
ตึกตึกตักตักมึงไหม
เดินหน้าเต็มกำลัง
ของในน้ำมันไม่แน่ไม่นอนครับ
โอ้โอ้แน่นอนแน่นอน
ของในน้ำมันไม่แน่ไม่นอน
โอ้ เป็นภาพ
จะได้ก็ได้ครับจะไม่ได้ก็ไม่ได้ครับมันเป็นรังทีรังครั้งครับผม ทีนี้เรามากันไกลครับ มา ปลาได้ขึ้นข้างหลังนี่เลยว่าติดวะ ขึ้นน้ำตรงบุ๋มวะ กุ้งเลยทิด นี่กุ้งที่ติดนี่กุ้งไว้นี่
ฮะ
กุ้งนั่นน่ะ
กุ้งเด็ด
ได้กุ้งอีกแล้วครับผม
กุ้งปลากระแยงครับ
ปลากระแยงครับปลาได้คุณหนึ่งบุ๊บเลยเดียว
ปรากฏมา
กุ้งปลากุ้งมาโชว์ กุ้งแม่น้ำแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผม ในคลองเล็กๆก็ตัวประมาณนี้ครับ3-4 ตัวแล้วครับผม โชว์ติดจกมา รับกอยชดนะติดนะ กอยชดนะ
ไม่ได้กินเราเลยเมื่อกี้แก้มเลยแก้มที่หลัง
นั่นเห็นไหมดูผ่านเอครับผม มันเคี่ยวอยู่นานแล้วนะ จัดไปจัดไป ขอทีครับจุดนี้ขอก่อน มันเคี่ยวครับผมหลายตัวแล้วจึงบอกว่า ตัวนี้ไม่ได้แล้ว ตัวนี้ไม่ได้แล้วครับผม
น้ำบังเน่ากินซีฟู้ดใส่เข้าไปแล้วโอ้ยคักเลย
สีคูดใส่มาในเดือนนะ คักจริงไงทีเดียวได้พ้นแหละ นั่น เอ้ย
ครับ
ครับ
โอ้ยจับ
กินเป็นแรงครับผมเป็นแรงครับ กุ้งสดครับ
หวาน
หวานหวานครับ ปลาก่อนครับยังมีอยู่ครับผม ขยงครับขยง
โอเค โอ้ย
ไม่ช่วยเลยที
ก็จำเลยว่าไอ้นี่บ่ได้มา เสียเวลา ไอ้ทำไมก็เสียเวลา
ไม่ทำไม่ทันเอาซะไอ้คือ
นั่นก็พอได้ถอด
ไม่แตกก็ยังมีนะ เจ้ามาเลยมันไม่หมาถึงว่าเจ้ามา ไม่แตกอะไรครับ
มาเดินนาจ้ะ
ไม่แตกก็มีตัวครับ
ขึ้นเสาไอ้น้ำเขาเลย
เสาที่โรงจอดเรือ พาขึ้นมาไม่ต้องให้นานเพราะว่ามันไม่แตก
มาเดินนาเลยเดิน
เลยหน้าที่กัด
ไม่ต้องลาก
พาขึ้นมาซ้ำไปที่ก่อนเนี้ย
โอ้แล้วมัน ไม่ลุ่ง
รุ้งนาน คืนนี้หน้าที่ยาว
เพื่อน
หน้าที่ยาวเลย
เพื่อนจ้ะ
พาขึ้นมามีมั้งไหม มีแล้วเคน มี ตัวสองตัวโอ้สองสามเลยแหละ ไม่แตกเท่าไรแต่แตกก็มันต้อง ปลดปลาก่อนครับปลดปลาก่อน
สวยๆงาม
ๆสวยๆกับงามสิเฮ้ย แต่ตัวสวยงามเศร้าจุดใหญ่ๆมาแล้วจุดแล้วสิ โอ้ยก่อน
โอ้โห
ปิดแต่เดียว
ดูเป็นแบบนี้มาก
อยู่ก็อยู่เลยมันก็ไม่อยู่ก็ไม่อยู่กับไป
เอา
ที่การที่ตายเลยไม่ว่าทำไรอยู่ก็อยู่ไม่อยู่กับไปทำเรือ มีครับบ้านเอกว่ามีนะ อยู่ไม่อยู่ครับตัวใหญ่ครับ กุ้งมาแล้วนะ
โอ้โอ้
พากันมา พากันมา อุ้ย พอเลยได้เว้ย จุดนี้พอเลยได้เว้ย
ใช่ได้ใช่ได้
พอเลยได้ครับผม เยอะเยอะไหม ไอ้ที่มีกุ้งมั้งไหม หลายตัวอยู่ครับจุดนี้ก็เป็น10ครับผม ใช้ได้ครับผมปลดปลาก่อนครับผมปลดปลาก่อน มาดูบาทต่อไปครับผม
เอาสวยๆโอ้
โอ้นะจัด เต็มบีครับไปสักโดะ ไม่ต้องแคบเย็นๆสวยๆงามๆ เธอมึงเทถึงบ้านชินเลยฮึด เอ้ย สวยงามสวยงาม ส่งข้าวบอกมังแต่ตึกตึกตักตักเลย เปิดกล้องแล้วตึกไม่ตึกตึกไม่ตึก นี่มั้งไหม ตึกมั้งไหม
บ้านคนเต็มหมดเลยนะ
ฮะ
บ้านสายห้องบ้านคน มันไม่ตึกตักเลยเหรอ
มีไหมผ่านนี้พาขึ้นมาไม่มีพาขึ้นมาดิ
ไม่ตึกตักอะไรเลยเอา
เอา ยกที่3-4 ตัวดู เฮ้ยมี
ไม่ตึกตักอะไรเลย
ตึกตักเลยมึงก็ลาไม่เห็นนะ3-4 ตัวครับ
ตัวเล็กป่ามันตัวเล็กหรือเปล่าเนาะ
ไม่นี่ มันชนไต่โอ่งเดี๋ยวปลามันกล้าที่ห้าตัวสิ
ไม่ใช่เลย
มันไม่ใครรู้บางทีมันติดได้ติดได้มา ปลดปลาก่อนครับผมปลดปลาก่อน
ซีฟู้ดได้เลยเนาะโอ้ยมันเสียบเลยเหรอ
เอา จัดอีกแล้วครับผม
เราขาวเป็กใหญ่ๆดิ
ตัวนี้
คำเลยโอ
ตัวนี้อย่าฉีก้เว้ยตัวนี้ตัวใหญ่ <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมกุ้งอีกแล้วครับ มันถึงมีเรื่อยๆกุ้งอะติดไม่ต้องกลัว คืนนี้ผมสายชวนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับ พาตะลุยแม่น้ำตาปีกับ พรานเอครับผมพรานเอมือวานแหฉมังครับ นี่มือฉมังครับ ฉมังที่อื่นกับที่นี่เราไม่ได้ฉมังแต่ก็ มีปลาก็ได้ของในน้ำมันไม่แน่นอนครับ คืนนี้ก็ สมราคามือฉมังครับผม ปลดปลาก่อนครับปลดปลาก่อนครับ
สวยงามมากพี่น้อง
วานสวยๆเพื่อที่จะกุ้งตั้งตัวแล้วพอได้เอ้ย <coughs> เพื่อที่ติดกุ้งมาตั้งตัวแล้วป่านนี้วะ คืนนี้จัดนักแหละต้องจัดนักจัดเต็มนั่นแหละ
สอดแจ้งสอดแจ้งพี่น้อง
สอดแจ้งพี่น้องเลยว่า คืนนี้
ไปลายสีสอดแจ้ง จอมมันจอมครับจอม น่าจะมีแหละ
ขึ้นจอมขึ้นจอมขึ้นจอม จัดมา ตอนนี้นาที่พอเลยได้แล้วนะ
โอ้
พอเลยได้แล้วนะตอนนี้นะ
ได้
โอ้ไม่ทำไรจิต
แต่ก็เอา
3-4 ตัวเหมือนกัน จัดไป ปลาครับผมปลาก่อน มาสักโดะ สวยงามปลาที่ไอ้ยาไอ้
เอา เหยียบสายบันไดรุด
น้ำตื้นเร็วน้ำแห้งหนูเรื่อยที่ดื้อ
หาย
เอามาดิจัดขึ้นมาดอเลยที่ ดองงามๆสักดอแล้วที่ ตึกมั้งไหม ตึกมั้งไหม จับดอจับมาจับดอที่
โอ้ยติด
ติดไม้
มันหลุดติดเลยแหละมันหลุดติดปูนติดเลย
มัด มัดขึ้นมาเอาเลย
ลึกไหม
ไม่เลิกน้ำตื้น
ถอยหลังเนี่ย
นี่น้ำนี่ไม้ไผ่ติด พอถึงพอดี
ติดไม้ทางมากเลย มันติดเลย
ฝากรับมาฝากรับมา
ถอยถอยถอยหลัง
นะ รุดมากี่ รุดมาดิ พาขึ้นมาเลย พาขึ้นมา พาขึ้นมา ไม่หลาเลยไม้เย้ยแน่ พาขึ้นมาพามีตัวบางทีนี้ อุ้ยกุ้งเดี๋ยวติดตัวเย้ยเลยติด
โอ้แม่เจ้าโว้
แม่จับจับจับตัวนี้จับติดติดจับติดติด ติด จับจับสุดเย้ยแล้วตัวนี้ครับ
จัดแล้วจัดแล้ว พี่น้อง
ตัวนี้เต็มคำแล้วครับของแซ่บมาแล้วครับ
ของเสียบพี่น้อง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยตัวนี้ ติดช่างครับผมติดช่างตัวนี้ติดช่างครับ
จะเสียบเออหน้าหวดตรงนี้
ใช้ได้ใช้ได้
มันมาอยู่ข้างในกันนะ
มันอยู่เพเลยที่ตัวถามเมื่อกี้อยู่ จัดแล้วเลยไปแล้วไอ้จัดไปเรื่อย โอ้ปลาก็ไล่นู่นดิ
ฮะ
ปลาก็ไล่นู่นนะ
ยังหลายตัว
ครับครับ คืนนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คืนนี้ก็ ประมาณนี้ด้วยกุ้งตัวใหญ่ครับผม ฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้พรานเอด้วยครับผม
น้ำเน่เด้อ
พูดมั่งตาทิศ ขอกำลังใจครับให้พรานเอด้วยครับ
อุตส่าห์มาตั้งกวางตั้งไกล
มาตั้งไกลครับ มาจากเขาครับ มาหาปลาครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บาย